สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้ตอนแลงๆเด้อค่ะ ประมาณหกโมงแลงเด้อค่ะ อันนี้คือว่าสิพาพี่น้องมาเบิง งัวใกล้คลอด งัวใกล้คลอด คล้ายๆว่าเพิ่นคือสิเจ็บท้องแหมค่ะ หายใจดังดัง เสียงหายใจเพิ่นบักดังหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้นอนแล้ว ชึบ ท้องบักใหญ่เลยค่ะ เป็นแม่ ลูกสองนะคะ ลูกเพิ่นสองตัวแล้ว นี่ตัวที่สาม แต่ว่า เหมือนกับว่าเพิ่นยังเป็นสาวอยู่เลย นะคะ นี่ก็ ปูเฟือง ปูเฟืองให้เพิ่นหลายรอบแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นทำท่าเฮ็ด แบบว่าคือจั่งเจ็บท้อง ก็เลยปูเฟืองให้เพิ่น ชึบ อืม หายใจเสียงบักดังเลยนะคะ เหมือนเพิ่นกั้นไหมค่ะ ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นปวดท้องหรือจั่งใด เมื่อกี้เพิ่นยังลุกอยู่เลย เสียงเป็ดก็พอเสียงเป็ด <laughs> ตอนนี้นั่งแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว สังเกตเบิ่งท้องเพิ่นเด้อค่ะ ทุกคน มันจะดิ้นบ่เป็นจังหวะแหม เจ็บท้องบ่ลูก ฮะ อ่าน ดีดแล้ว โอ้ย คือหายใจดังแท้ พ่อ หายใจอย่างดังเลยแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมา ดีดขาดงๆ บ่แม่นสิตั๋วเฮาอีกซะบ่ เลียท้องแลบๆ มื้อเพิ่งดีดขาเมื่อกี้ออกมา อึดอัดบ่ อันนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะ หกโมงสิบสามนาที เบิ่งคือจั่งเพิ่นเมื่อยๆแหมค่ะ แล้วก็ หายใจเสียงดังๆแหม ก็เลยย่างเข้ามา มาเบิ่ง ตอนแรกว่ายืน พอแต่มาเบิ่งปุ๊บหายใจเสียงดังๆ แม่นบ่ หรือหายใจแบบคัดๆบ่ เป็นแปลกๆอีกแล้วนะครับท่าน แต่ว่ามื้อนี้ท้อง เอ้ย บ่แม่น นมเพิ่นบวมบักคักเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ไตจิ้มเพิ่นจะบวมๆนะคะ แล้วก็หางเพิ่นก็จะตกแรงกว่าเก่าค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น บ่น่าจะเกินสองสามมื้อนี่ล่ะค่ะ แต่เบิ่งทรงเพิ่นคือสิปวดแล้วล่ะนี่ แต่ว่ากลางวันก็กินปกติ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ก็ปกติก็บ่ได้ว่าสิกระวนกระวายอิหยังนะคะ พอถึงคอกปุ๊บมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นหยังลูก เจ็บท้องบ่ฮะ สังเกตเบิ่งท้องเด้อค่ะทุกคน หายใจดังแฮง หายใจแบบรัวๆทีๆ ใช่ไหม หรือขีดตัวอีก ปกติงัวตัวนี้ถ้าว่าบ่เห็น บ่เห็นคนไหมคะ เขาก็จะเป็นแบบเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอแต่เห็นเจ้าของปุ๊บ ได้ยินเสียงปั๊บนี่ คือเพิ่นคล้ายๆว่า เหมือนเด็กงอแงไหมคะ <laughs> ลมเย็นจังเลย ทุกเทื่อก็สิมีไฟ ไฟสีแดงๆค่ะเปิด แต่มื้อนี้บ่ทันได้เปิด บ่ทันได้ค่ำเนาะ เปิดไล่ยุงไล่แมงให้เพิ่น น้ำตาคือไหลจั่งซั้นวะ
ได้กินน้ำบ่มื้อ
กิน เหี่ยวออกเมื่อกี้นี่ เหี่ยวจากออก แล้วก็ขี้ป๊อดขี้แปด มองหน้าบ้าน
อืม
ที่มาเมื่อกี้ เป็นหยังลูก ปวดท้อง ซ้อมมาหลายมื้อแล้วค่ะ ครบเก้าเดือน เขาบอกว่าอั่น ครบเก้าเดือนวันที่ยี่สิบเก้าเดือน เดือนพฤษภา อันนี้มันก็เลยวันที่ยี่สิบเก้ามาแล้ว มื้อนี้วันที่หนึ่ง เลยมาสามมื้อ แต่ที่จริงถ้า ถ้าออกก็ต้องนับอีกประมาณสิบมื้อเขาว่า แต่บ่น่าจะถึง เพราะว่านมเพิ่นไข่แห้งแล้วค่ะ นั่น เสียงหายใจก็ผิดปกติ อย่าขี้ตั๋ว แนม แนมเจ้าของ แต่ว่าหางคือบ่ยกว่ะ
ยังว่านั่นล่ะ
ใกล้คลอดแล้ว
กระตุก กระตุกดักจุบ จุบมึงกันนะ
บ่เกินสองมื้อ ถ้าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นค่ะทุกคน เบิ่งสังเกตอาการเพิ่นล่ะ เดี๋ยวดู เพิ่นบ่ยอมลุก บอกให้ลุกเพิ่นก็บ่ยอมลุก ลูกสาว มันก็จุดไฟ แต่ว่าพื้นมันจะเปียกๆหน่อยอยู่ค่ะ ก็จุด คอกเล็กนิเล็กนิดเดียว ถ้ามีเบบีก็สิขยายคอกอีก จอบเบิ่งมาสามสี่มื้อแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก็บ่ออกจักเทื่อเขาก็สิเซาเชื่อแล้วว่าปวดท้อง เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเลย แต่มื้อนี้นี่หายใจแรง ติดขัด มีการกลั้นหายใจพร้อม <laughs> แต่บ่รู้สึกว่าสิเบ่ง แม่นบ่
อืม
เหมือนกลั้นหายใจ
มันจะลำบาก
ขี้ตั๋วเอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้เอาเฟืองมาไว้บักหลายหนึ่งหม้องนี้ เพิ่นจะชอบกินแม่นบ่ พอเฟืองใหม่ใหม่เพิ่นก็สิกินแม่นบ่ แต่นี่เพิ่นบ่กินเพิ่นนอนทับ <laughs> อยากนอนนุ่มๆละสิ ที่จริงเป็นงัวที่ว่าเป็นกลมๆเลยค่ะ เป็นอ้วนๆ แต่ว่ากล้องนี่มันบ่อันนี้ ผู้ใดมีวิธีที่สิเฮ็ดให้แบบว่างัวน้ำตาเซาไหลก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะทุกคน เคลียร์ เคลียร์คอก คือสิหายใจแห้งแท้ลูก เหมือนกันหายใจอ่ะ ตะเลือดตัวเนาะ นอนตลอดเลยไม่ลุกเลยนะคะ ลุกแล้ว เอาคือลุก
น้ำออก
สิออกบ่ลูก ลุกแล้วค่ะทุกคน นี่ล่ะลุกๆนอนๆก็เลยงงว่ามันแม่นบ่นี่ ทุกคนสังเกตเบิ่งนมเด้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นมเพิ่นบวม โอ๊ยแนมบ่เห็น มองไม่เห็นลูกเลย เดี๋ยวแป๊บนึง จักกะแมงอิหยังกัดเพิ่นเป็นตุ่มๆเต็มเลย
น้ำโดดว่าซั่น
เดี๋ยว ให้เบิ่งฟังทางนี้ ส่วนมากเพิ่นสิบ่ชอบหันดากให้เบิ่งดอก เพิ่นอยากอายหรือจั่งใดบุ
น้ำดีดออกเลย สินอนไหม นอน
สีนวล
นอนไหมนอนมานี่
สีนวล นมตึงเหรอคะทุกคนเบิ่งนะ เต้านมเขาตึงแล้ว ตัวหัวนมยังบ่ทันตึงปานใดดอก แต่มันแปลกกว่าทุกมื้อแหม ลุกๆนั่งๆอยู่ หญ้าก็บ่กิน ทุกเทื่อนี่สิเคี้ยวเอื้องนะ <laughs> ตอนนี้บ่บ่เคี้ยวแล้ว ชุบชุบชุบ เริ่มค่ำแล้ว เจ็บท้องบ่ลูก ทุกเทื่อเพิ่นสิย่างมาหาเด้ เดี๋ยวลองเอาใบไผ่ให้เบิ่งกันนะ กินบ่นี่ กินบ่ กินบ่ หึ กินบ่ มา มาเร็ว เฉย <laughs> มา มาเร็ว คันว่าเจ็บท้องคือบ่ดีดขาดงเดงดงเดงเออมาแล้ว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 เห็นแกกิน อืม เลี้ยงงัวมันเลี้ยงลูกเลยจ้ะ เป็นห่วงคือหยังนี่แหละจ้ะ ฮักคือลูกเลยจ้ะ เขาเจ็บท้องเจ็บไส้ก็คุมมาเบิ่ง <laughs> ยกหางไหม แปลก แปลกที่ว่าไม่ยกหาง แสงไฟบ่ถึง แสงบ่ถึงจ้ะ
หิวน้ำให้มันก็ได้มันกินบ่
นี่เนาะเอาน้ำมาเบิ่ง เป็นหยังลูกก็เป็นซึมซึมเศร้าๆแท้ลูก เริ่มค่ำแล้วทุกคน เพราะว่ามันเป็นต้นไผ่ เปิดไฟ <laughs> เริ่มค่ำแล้วจ้า ไฟตอนแรกว่าสิซื้อสีส้มไหม ตอนนี้เอาไปเอามาซื้อสีแดง เพราะว่ามันกันแมลงได้เพิ่นว่า แต่ว่ามันก็มียุงก็กันบ่ค่อยได้ปานใดดอกค่ะ ซอยบ่ค่อยได้ปานใด จ้ามื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่ง ถ้ามีอิหยังก็เดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ